ฮัลโหลฮัลโหลตะมุตะกอบแต่ว่ายังจะเตี้ยวแต่เวลาก็คือขนมปังตะคาเลยเนาะ แกเดี๋ยวที่นี่ก็แค่เคยทำเยอะเนาะแค่กว่าจะเนาะแก้มาเกล็กว่า อีหมอจะเรียกเป็นขนมปังแค่เนาะว่าจะนึกก็มาวิยาเคอเนาะเสียวิยาเคอวิลีบ่ ชอบบี้เราชิแก วันนี้นักเรียนมาจอยเดี๋ยวตั้งหาเก็บเป็นท่องกรอบเนาะพยายามมาจะทีเป็นท่องกรอบ ไอ้จีเนาะ อาจจะก็ว่าเนาะ วันนี้ชุดเกรงขนมปังให้เนาะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเนาะ วันนี้จะเลยจ้อหรอเนาะ แอมแอมแอม โอเค จะส่งน้องโก้เลยมั้งก็ แต่บ้านแต่บ้านมาแก่แม่อูโดโดเจบ้านเนาะก็บ้านมาแก่ก็ยอก็ยอหรอเนาะไปอยู่ละก็อู กากระดา มันก็ไปป่าไม่มีเท่านี้เลยนะกระดาเราไปป่าเนาะ วิวิจันนะหรอนะแค่ก็เนาะ กวยตา ว่าเนาะใช้ลาบอละบอกขอลาบอเนาะนบักว่าละเฮลาบอเนาะเจเนาะอะก็เรเจบักว่าละบอเนาะอันนี้บอเนาะบะเนี่ยตะบ้าน ที่เท่านี้บะเนาะ ไอ้ดาเลยไปไอ้บอว่ะ เมื่อคอเนาะไอแกไอแกจาเนี่ยเมื่อคอเนี่ยจะอ้อมีบ่เนาะจะก็อ้อไว้ได้ กาแฟไม่ไม่หวานโนแต่โก้เนี่ยละมันเนาะ ก็มึงก็ละเนาะ ไม่ใช่จะเตไว้โก้เนี่ยที่นี่โอ้แต่เรื่องอยู่มันเนาะ อันตะตันอัน อันแม่นายให้เลยดอเลียว บ้าละ แตงแตงแตง บาลีเนาะ ปิดวิแกละเนาะ อืม วิเลยเนาะนี่เนาะแล้วก็ท่อวิมาโก้เนี่ยเนาะกรอบจันนาหรอเนาะ ย่อเสร็จและดีเนาะ เสร็จก็ย่อก็ย่อเยเนาะ เต้นเต้นเต้น อาปูเจียหน่อยทำก็กลัดนี่แต่คีเบ้เมีย อีนะคะเนี่ยปุ่มอ่าเนาะเด็กก็ผัดสวยแบบมายองเนสเนาะ ย้อนๆหล่อนในฮิเซเว่นเนี่ยเนาะผัดโซวีเลยหมดเนาะมันก็ช่วยเราไปพยาปูเนาะ อืมมันก็ โอ้ยแต่เบ็ดเนาะโอ้ก็ พี่เราคิดเบ็ด อากาศที่เบื่อสนะแกได้เบื่อบ้านเนาะเนาะทอปูโอลเนาะ เนี่ย แต่ก็บ้านะ อืมอืม อร่อยมากเลย บ๊ายบาย ฮัลโหลฮัลโหลแต่มุตะกรอบแต่ว่าจะเตี้ยวแต่ว่าขนมปังตะคาเลยเนาะแกเดี๋ยวที่นี่ก็ถ้าเกิดเยอะเนาะแกก็จะเนาะแก้ไปเกล็ดว่า ที่หมอจะเรียกไปขนมปังแค่เนาะว่าจะมันก็มาเรียกเนาะเส้นเรียกเออมีดีกว่าชอบพี่ก่อนแก วันนี้เรียนมาจ่อยแล้วก็หาเก็บเป็นข้าวกรอบให้มาทีเป็นข้าวกรอบไอ้เนาะ ก่อนเนาะวันนี้ช่วยเกรงขนมปังให้เนาะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเนาะวันนี้ไปเจ้าหรอเนาะ แอมแบงแบง โอเค ส่วนโอ้โหนี่มันก็ แต่บ้านแต่บ้านมันแกแม่อุดโดเจ็บเนาะแต่บ้านมันแกย้อนไปเนาะไปอยู่ละก็ กระดาแล้วก็ไปปาไม่มีเท่านี้เลยนะกระดาเราไปปาเนาะ วิวิจันเนาะแค่กูเนาะแค่กูนะ เอาเนาะฉันละบอละบอกขอละบอเนาะบักว่าละที่ละบอเนาะเจ็บเนาะก็เลยเจ็บบักว่าละบอเนาะอันนี้บอเนาะแบบนี้แต่บ้านที่เท่านี้บ้านเนาะ ไอ้ดาวไปไปบอก เมื่อเขาเนาะอาแกอาแกจาเลยเมื่อเขาเนี่ยจะอ้อมมีบ้านเนาะจะก็เอาไปได้กาแฟไม่ไม่บ้านโดตะโก้เนี่ยหรอเนาะของเมื่อเขาเนาะ ไม่ใช่จะเตะไปโก้เนี่ยที่นี่ก็ตะเรื่องอยู่มั้งเนาะ แต่แต่ อันนี้นายยังมีเรื่องเลยบ้าละ แตงแตงแตง บาลีเนาะ ปิดปิดแกละเนาะ อืม วิลีเนาะนี่เนาะแล้วก็ทอดมาก้อยเนาะกรอบจันหนาเนาะ ย่อใส่บะดีเนาะ ใส่ตัวยอตัวยอเนาะ แตงแตงแตง aku buat น้อยทำกวดอย่างนี้แต่คิดแบบเนี้ย นี่นะคะเนี่ยปูอ่าเนาะเดี๋ยวก็ผัดสวยแบบมายองเนสเนาะเนาะเราในที่เซเว่นเนาะผสมนี่หมดเนาะนี่ที่เราอยากปูเนาะ อืมไป วันนี้ไม่ได้เนาะก็ก็คิดแบบ อากาศที่เบื่อนะแกเบื่อเนาะเนาะเอาปูแล้วเนาะ แต่ก็แบบนะ อร่อยมากเลยบ๊ายบาย